สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในช่วงรีแกะ EP ที่ 22 นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox แกะกล่อง หนังสือของค่ายรักพิมพ์นะฮะเป็นหนังสือนิยายนะ ที่แบบว่าหมดหวังไปแล้วนะ ว่ามันจะหาซื้อไม่ได้นะ โอเค ในที่สุดเราก็มีหวังนะ มันก็ มาลงขายใน Shopee นะ โอเค เดี๋ยวเรา มาแกะดูกันนะฮะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ ก็เป็นเรื่อง ฉันนี่แหละพ่อบ้านนะฮะ โอเคก็ เพิ่งหาซื้อได้นะ มันเพิ่งมาวางขายก็เลยกดซื้อไปนะฮะ โอเค ซื้อมาประมาณ 1,455 บาทนะ ก็ถือว่า ค่อนข้างจุกอยู่นะ นิยาย 12 เล่มนะฮะ มี 12 เล่มจบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรียงก่อนว่าเล่มหนึ่งอยู่ไหนนะฮะ นี่เล่มหนึ่งอยู่นี่นะครับ นี่ครับ เป็นนิยายเล่มเล็กนะฮะ หนึ่ง เล่มหนึ่งนะครับ เล่มสอง เล่มสามเล่มสี่นะครับ นี่ฮะแล้วก็ เล่มที่ห้านะฮะ เล่มที่หกนะฮะ นี่ ปกนิยายก็ค่อนข้างสวยนะฮะ เล่มที่6ก็อยู่เล่มที่7ก็อยู่นี่นะฮะ โอเค ก็เล่มที่8นะฮะเป็นคุณหนูนะ เล่มที่9มาซามุเนะนะฮะแล้วก็ เล่มที่10ก็เป็นคุณหนูซูซูกิคานาเดะนะ11ก็เป็นซูบารุนะ12ก็ซูบารุนะฮะในชุดนักเรียนนะฮะ ส่วนเล่มที่11ก็ชุดพ่อบ้านนะฮะประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ก็ซื้อค่อนข้างเก่านะ โอ้โห เก่าเก็บอะอันเนี้ย แล้วทางร้านเนี่ยก็คือลงขายแล้วก็มีชุดเดียวนะผมก็เลยฟ้ามานะ ทีแรกอะมันขายสักประมาณ 1,885 บาทนะ ใช้โค้ดไป แล้วก็คอยไปก็ ลดไป400กว่าบาทนะก็ได้มาราคาถูกนิดนึงก็คือ 1,445 นะประมาณนี้นะ แล้วก็นิยาย รูปเล่มแบบสมัยก่อนเนี่ยมันจะมี อะไรวะ ที่อะไรวะที่คั่นหนังสือให้ด้วยนะเป็นแบบว่า เป็นแบบอะไรวะเชือกหรือว่าผ้านี่แหละเอาไว้คั่นหนังสือนะ ซึ่งปัจจุบันนี้รักพิมพ์ก็เลิกทำไปแล้วนะไอ้แบบเนี้ย ไอ้ผ้าคั่นหนังสือเนี่ยก็คือรักพิมพ์ .com อะไรเนี่ยนะฮะเลิกทำไปแล้วนะ แล้วก็เล่มค่อนข้างเล็กนะ เดี๋ยว เอานิยายแบบว่าค่ายอื่นให้ดูนะว่ามันใหญ่กว่าแค่ไหนนะฮะ นิยายไซส์ปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอ่านไซส์ประมาณนี้นะ ซึ่งใหญ่กว่ารักพิมพ์นะฮะ โอ้โหตั้งเท่าตัวนะฮะเท่าตัวเลยแหละนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา มาแกะให้ดูสักเล่มหนึ่งดีกว่าว่าข้างในเป็นไงนะฮะ โห ซีลนี่คือแบบว่ามันแน่นนะฮะ โคตรจะแน่นเลยอะ ไม่รู้ว่า light novel แบบสมัยก่อนมันจะมีภาพสีหรือเปล่านะ เล่มเล็กอะแต่ว่า ใครเปิดของเซนชูมาแล้วก็น่าจะมีนะฮะนักพิมพ์ก็น่าจะมีด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงข้างใน ดูซิมีภาพข้างในไหม ก็มีนะ มีเป็นภาพหน้าปก นี่ประมาณนี้เลยภาพนิยายข้างในนะ โอ้โห เจ๋งๆอ่ะ เพิ่งเคยเห็นเวอร์ชันนิยายครั้งแรกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้โหแต่ว่าแม่งแบบว่าเล่มโคตรเล็กเลยนะฮะ โอเคก็อ่านได้แหละไม่ปวดตานะ โอ้โหไม่กล้างางมากเลยว่ะ หนังสือมันนานแล้วนะฮะ นี่มีภาพข้างในด้วยนะฮะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วสินะฮะ ก็นะโอเคเลยแหละ แล้วก็ รักพิมพ์เนี่ยก็จะมีแบบว่าโฆษณาแบบ เรื่องเก่าๆของตัวเองนะที่เคยตีพิมพ์แบบว่าเมื่อสมัย10 ปีที่แล้วนะ ไหนเล่มนี้มีบอกไหมว่าตีพิมพ์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ฉันนี่แหละพ่อบ้านฉบับ เล่มหนึ่ง อยู่ที่สมุทรสาครรักพิมพ์พ.ศ. 2554 นะก็ประมาณเมื่อ10 ปีที่แล้วนะ แล้วก็แปลและเรียบเรียงโดย พิมพ์ฝันนะฮะ พออีหมอพิมพ์ฝันแล้วก็บรรณาธิการก็เป็น มนตรีนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ ไปอยู่ค่าย First Page Pro แล้วนะฮะ คุณมนตรีนะฮะประมาณนี้นะ ซึ่งก็น่าจะเคยเห็นหน้าอยู่นะฮะ แล้วก็ปกด้านนอกก็จะเป็น แบบนี้นะฮะ โอ้โห เวอร์ชันแรกนี่แม่งอย่างแรนะฮะ โอเคประมาณนี้แหละนะครับผม โอ้โหแต่ว่าเล่ม ปกนอกนี่ก็ค่อนข้างบางนะ บางเลยแหละนะครับผม ปั๊บ สายนิยายก็ยาวประมาณนึงนะ โอเคประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคปิดคลิปดีกว่านะฮะก็แค่ คลิปนี้ก็มาแกะเช็คของเฉยๆนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปแกะแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Re Yuuki TV นะ จะได้มาทำคลิป แกะกล่องหนังสืออีกนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ